อ่าเห็นท่านเดินทางไปแถวเพชรเกษมบ่อยฮะวันนั้นได้ยินก็กำลังเดินทางไปเพชรเกษมเหมือนกัน อ่าที่ทำงานอยู่แถวนั้นแหละครับ
อ๋อพักครับที่พักครับผม ของภารกิจกลางคืนครับผม
อ่ารับทราบครับโอ้ถ้าอย่างนั้นก็พักช้าไปหน่อยนะครับถ้าอย่างนั้นถ้าภารกิจกลางคืนนี่น่าจะได้พักผ่อนสักตั้งแต่สักสิบโมง
ครับครับขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับขอบไม้ยังกี้ เอส ที วี คิว ไอ